ครับโอเคครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับผมขาดงชาแนลครับก็คลิปนี้นะครับพอดีได้ รถไฟฟ้ามาใหม่นะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องเล็กที่สุดในร้านนะครับก็เพิ่งได้มาประมาณสัก3 วันนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นรูปทรงอะไรยังไงนั้นก็ไปดูเลยแล้วกันเนาะโอเคครับ ครับก็โอเคก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจำเพาะคร่าวๆกันก่อนนะครับก็รถตัวนี้นะครับราคาเงินสดจะอยู่ที่ 14,800 บาทนะครับซึ่งเป็นรุ่นเล็กที่สุดในร้านนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 350 วัตต์เหมือนกันนะครับก็ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้ 48 โวลต์นะครับ 12 แอมป์อนะครับยางนอกหน้าหลังเนี่ยเป็นแบบที่ไม่มียางในนะครับเป็นยางล้อขอบ 14 นะครับหน้าหลังเลยนะครับ ตามสเปคแล้วก็คือรับน้ำหนักได้ 150 กิโลนะครับสอน 2 คนก็ได้อย่างสบายๆนะครับความเร็วสูงสุดนะครับ ใน แบบฟอร์มนะครับ <coughs> ก็กำหนดไว้ว่าวิ่งได้ 25-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ตามจริงแล้ว ทางพนักงานได้ทดสอบดูแล้วนะครับมันจะวิ่งได้ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับนี่คือ มีการทดลองใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จนะครับต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ ถ้าแบตหมดเลยเนี่ยเราจะต้องชาร์จอยู่ที่ 4-6 ชั่วโมงนะครับ การชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 40-50 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับแบตเตอรี่มอเตอร์เช่นเคยครับรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรถตัวจริงกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับ นี่คือพระเอกในงานของเราวันนี้ครับนี่คือเป็นตัวรถไฟฟ้านะครับ ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเท่าที่ทางพนักงานได้ทดสอบขับไปแล้วนะครับคือใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวมาดูรอบรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูรอบรถกันก่อนนะครับ จะขออนุญาตนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆบ้าง โอเค ไม่เป็นไรแต่ก็อยากให้ FC เราได้ดูความต่อเนื่องของ วิดีโอจะได้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นเคยครับก็ กุญแจก็มีให้ 2 ชุดเหมือนเดิมนะครับกุญแจมีให้2ชุดเหมือนเดิมนะครับ2ชุดเหมือนเดิมนะครับและรุ่นนี้มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ ตัวนี้ก็ยางนอกด้านหน้านะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นด้านหลังนะครับก็เป็นแบบยาง tubeless ที่ไม่มียางในนะครับ <coughs> ตัวนี้มีขาตั้งคู่ให้ด้วยนะครับมีขาตั้งคู่นะครับมีที่ปั่นนะครับใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริง เดี๋ยวมาดูขาตั้งข้างกันนิดนึงนะครับขาตั้งข้างนะครับ สีสวยมากนะครับรถรุ่นนี้นะมี3สีให้เลือกนะครับมี3สีให้เลือกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของสีอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูรอบรถไปก่อนนะครับ ระบบการสะเทือนหน้านะระบบการสะเทือนหน้าก็เป็นแบบ มอไซค์ของเรานะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพคอยสปริงนะครับ ก็โอเคครับมาต่อกันเลยนะฮะก็ ระบบไฟแสงสว่างนะครับด้านหน้าเป็นไฟ LED นะครับเป็น LED นะไม่ใช่ LCD นะครับมีไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับสองข้างเลยนะครับตัวนี้ก็คือใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มากับรถนะครับก็จะมี เครื่องชาร์จนะครับมีเครื่องชาร์จให้นะครับแล้วก็มีกระจกคู่ซ้ายขวานะครับตัวนี้คืออุปกรณ์มาตรฐานที่ติดให้มากับรถนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟ ท้ายเป็น LED สวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับเวลาเราเปิดไฟหน้าไฟตัวนี้ก็จะสว่างขึ้นมาเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับพร้อมกับมีแผ่นทับทิมสะท้อนแสงนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้อีกระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหม มีขาตั้งคู่เรียบร้อยนะครับ มันจะมีความพิเศษอยู่เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรือนไมล์กัน เปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ เห็นหน้าจอสีสวยมากเลยนะครับ เวลาเราเปิดไฟนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวอะไรต่างๆก็สวิตช์ก็อยู่ด้านข้าง เห็นไหมก็จะพลิบขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นระดับแบตเตอรี่นะครับ1 2 3 4ถ้าลดลงเราก็ พยายาม ชาร์จไว้นะฮะอย่าให้หมดถึงขีดแดงนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่เราจะเสื่อมไปตัวนี้ก็เป็นระบบ เป็นมาตราวัดระยะทางเราวิ่งขึ้นไปขับรถไปก็จะอยู่ประมาณวิ่งขึ้นไปก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ตามความเร็วของรถนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ฟังก์ชันต่อไปกันนะครับ ครับโอเคก็เช่นเคยครับ กุญแจนะครับรุ่นนี้ก็ มีให้ 2 ชุดนะครับเดี๋ยวตัวแดงๆนี้มีความพิเศษมากเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ก็คือการสตาร์ทรีโมทก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับการสตาร์ทรีโมทของรุ่นของน้องเล็กรุ่นนี้นะครับก็ให้กดปุ่มสายฟ้าด้านล่าง2ครั้ง เห็นไหม พอหน้าจอโชว์สถานะแบบนี้ก็สามารถบิดคันเร่งได้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเบรกหน้านะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเบรกหลังนะครับเวลาจะปิดทำไงนะเวลาไปจอดแล้วขับไปแล้วจอดทำไงให้กดปุ่มกลาง1ครั้ง โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นการดับเครื่องไม่สามารถที่จะบิดได้แล้วนะครับก็ตัวนี้ เป็นการสตาร์ทรีโมทนะครับอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบกุญแจปกตินะครับแบบกุญแจก็ใช้กุญแจเสียบเข้าไปนะครับ ก็ใช้กุญแจเสียบเข้าไปปกตินะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆมากก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ นะ ครับ นะปกติครับ สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจแล้วก็ สตาร์ทรีโมท โอเคเดี๋ยวไปดู ฟังก์ชันสำหรับตัวพิเศษของรุ่นนี้กันนะฮะไอตัวกุญแจตัวนี้ ขออนุญาตนะครับ FC เราอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วกุญแจทำไมมันมีไอ้ตัวแดงๆนี้ด้วยปกติแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ ไอ้ตัวนี้คู่หนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ก็คู่หนึ่งมันก็คู่ใครคู่มันใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้มีไว้ทำไมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูไอ้ตัวกุญแจดอกนี้นะครับว่าเขาใช้กันยังไงนะเพราะว่าปกติแล้วนะครับเห็นไหม เราก็จะมีกุญแจอย่างละ สองใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือกุญแจสตาร์ทนะตัวนี้กุญแจสตาร์ทนะครับแล้วก็ ตัวนี้พิเศษยังไงไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> สังเกตนะครับรถรุ่นนี้มันจะมีขาตั้งคู่มีขาตั้งคู่นะครับตอนนี้ถ้าเราไม่อยากให้ใครขโมยรถเราหรือเอารถเราไปขี่เล่นนะครับสังเกตนะฮะไอ้ตัวขาตั้งคู่เวลาเราล็อกขึ้นมาปุ๊บไอ้ตัวขาตั้งคู่ตัวล็อกตัวนี้มันจะล็อกอัตโนมัติให้เรานะฮะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหมฮะ พอผมขึ้นขาตั้งคู่ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย มันจะล็อกเองอัตโนมัติ แล้วทีนี้ ตอนนี้ล้อตัวนี้มันยังหมุนได้อยู่ใช่ไหมครับล้อตัวนี้ยังหมุนได้อยู่นะเห็นไหมแล้วทีนี้ไอ้ตัวกุญแจตัวนี้มันจะใช้ตอนไหนมันใช้ตอนนี้ เนี่ย FC เรามาเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ เปิดขึ้นมันจะมีรูกุญแจอยู่ สวิงอาร์มด้านซ้ายนะครับฝั่งพักเท้าซ้ายนะก็เสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็หมุนครับ หมุนกุญแจฮะหมุนกุญแจคึบแล้วก็ปิดไว้ สังเกต เห็นไหมล้อมันจะหมุนไม่ได้แล้วมันจะล็อกล้อนะครับตัวนี้จะเป็น safety เพื่อป้องกัน เด็กขึ้นรถนะครับเด็กขึ้นรถแล้วก็ไปบิดกุญแจแล้วก็บิดตัวนี้มันจะล็อกล้อไว้อันตรายก็จะไม่เกิดก็คือ safety 2ชั้นนั่นแหละนะครับ safety 2ชั้นนะครับตัวนี้ก็ล็อกให้ตัวนี้ก็ล็อกอีกนะครับ เวลาจะ คลายล็อกก็ปุ๊บ เสียบเข้าไปเหมือนกันนะก็ปล่อยคืนปุ๊บล้อก็คลายได้ปกติครับนี่คือความปลอดภัย2ชั้นของรถรุ่นนี้พิเศษมาก เยี่ยม ครับก็โอเคเดี๋ยวกุญแจ2ดอกนี้นะครับ เป็นที่เปิดตัว ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ ที่แบตเตอรี่จะใช้4ลูกนะครับจะใช้4ลูกเก็บอยู่ระหว่างพักเท้านะครับก็ใช้กุญแจ2ดอกนี้นะครับในการเปิดนะครับ ผมสาธิตให้ดูเนาะคร่าวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเราเปิดแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับนะก็แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้น ตัวนี้แบตเตอรี่ จะอยู่ตรงพักเท้านะครับสรุปแล้วนะครับ รถรุ่นนี้ จะมีกุญแจอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับจะมีรีโมทนะครับ จะมีรีโมทอยู่2ชุดนะครับมีกุญแจ เปิดสวิตช์นะครับ2ชุดนะครับแล้วก็ มีกุญแจในการ เปิด ช่องแบตเตอรี่นะครับ1ดอกนะครับแล้วก็ มีกุญแจ ดอกสีแดงนะครับในการล็อกสวิงอาร์มของรถนะครับสรุปแล้วก็คือ1 2 3 4 4 ชุดนะครับโอเคครับผม ครับโอเคครับ FC ทุกท่านครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วแค่แนะนำ อยากมาแนะนำกับ FC เราว่าไอ้ตัวแดงๆเนี่ยลูกค้าหลายคนไม่รู้จักวิธีการใช้มันนะครับสำหรับไอ้ตัว รถไฟฟ้ารุ่นเล็กตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับรบกวนฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขาดงชาแนลบ๊ายบายครับ